ห้องโถงบรรพบุรุษตระกูลจิน ข้าจินเหยียน วันนี้ข้าและฟู่ซีเป่า สาบานตนเป็นพี่น้องกันโดยชอบธรรม จากนี้ไปฟู่ซีเป่าจะเป็นน้องสาวของข้า ซึ่งจี้หยกนี้เป็นวัตถุรับรองที่ข้ามอบให้เจ้า ส่วนธุรกิจของหอมสุดในใต้หล้านะ เจ้ามีอำนาจตัดสินใจครึ่งหนึ่งเช่นกัน ด้วยจี้หยกนี้นางยังสามารถระดมองครักษ์ของตระกูลจินของข้าได้ อีกทั้งยังสามารถดึงตั๋วเงินที่มีมูลค่าน้อยกว่า ห้าพัน ตำลึงของตระกูลจินได้อีกด้วย หลังจากที่ข้ากลับเมืองหลวงแล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันดูแลน้องสาวของข้าอย่างเต็มที่ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วขอรับ น้องสาวของคุณชายใหญ่ต่อไปจะเป็นคนในตระกูลจินของเราดังนั้น แน่นอนว่าข้าต้องดูแลนางอย่างเต็มที่อยู่แล้วขอรับ ขอบคุณเจ้าค่ะท่านพี่ น้องซีเป่า พรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทางไปยังเมืองหลวงแล้ว ข้าได้กำชับทุกคนแล้วแล้วว่าต่อไปหากเจ้าประสบปัญหาใดๆในอนาคต อย่าลังเลที่จะมาขอความช่วยเหลือที่จวนตระกูลจินนะ ข้าทราบแล้วเจ้าค่ะ ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะ พี่ใหญ่จิน แล้วก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับสู่เมืองหลวงอย่างปลอดภัยนะเจ้าค่ะ ข้าเองได้เตรียมของบางอย่างมาให้ท่าน ท่านพี่ก็โปรดรับไว้ด้วย นี่เป็นยาที่สามารถสมานบาดแผลและห้ามเลือดได้ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมาก เส้นทางกลับเมืองหลวงนั้นยาวไกลนัก บางทีอาจได้ใช้มันเจ้าค่ะ ขอบใจมากน้องซีเป่า จวนตระกูลจิน กล่องน้ำค้างหอมที่จะเอาไปเมืองหลวง เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง ถนนน่ะเป็นหลุมเป็นบ่อนะระวังอย่าให้กระแทกกันล่ะ อุ๊ย เอ๊ะ อะไรนะ หุบปากให้สนิท ดูจากลายมือแล้วน่าจะเป็นชายหนุ่มปริศนาของตระกูลฟู่ผู้นั้นนะ กลัวว่าข้าจะพูดมากเกี่ยวกับภูมิหลังของเขาหลังจากกลับปักกิ่งนะหรือ วางใจได้ ข้าจินเหยียนเป็นคนรักษาคำพูด เรื่องที่ข้ารับปากเจ้า ข้าไม่ผิดสัญญาเป็นแน่ อีกอย่างข้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าเป็นใคร ฮอวี่จือ คุณชายพวกเราควรรับมืออย่างไรดีขอรับ ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้แล้วนะ เราสามารถขัดแย้งกับตระกูลจินได้หรือไง อีกตัวไร้ประโยชน์ไสหัวไปให้พ้น ญาติผู้น้องเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เหตุใดถึงได้โมโหเช่นนี้ ท่านพี่จะเป็นเพราะอะไรได้ล่ะ หอมสุดในใต้หล้าที่ตระกูลจินเพิ่งเปิดน้ำค้างหอม ในนั้นน่ะอีกนิดเดียวมันก็จะตกอยู่ในกระเป๋าของข้าแล้วอ่ะ สูญเสียธุรกิจจำนวนมากเช่นนี้จะให้ข้าอารมณ์ดีได้อย่างไรล่ะขอรับ ตระกูลจินกดหัวพวกเรามานานหลายสิบปี ก็แค่อาศัยฐานะพ่อค้าที่ค้าขายกับราชวงศ์และมีความเกี่ยวดองทางการแต่งงานกับจวนเจิ้นขัวกงเท่านั้นไม่ใช่หรือ อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยขอรับ ว่าแต่พี่สี่ดูเหมือนท่านจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ได้หนุ่มรูปงามชั้นดีเมื่อเร็วๆนี้หรือขอรับ หนุ่มรูปงามชั้นดีมีอยู่คนหนึ่งจริงๆนั่นแหละ น่าเสียดายที่ได้มาไม่ง่ายนะสิ ญาติผู้พี่ท่านระวังหน่อยนะขอรับ ครอบครัวยากจนชั้นต่ำนะ ท่านอยากจัดการอย่างไรล้วนได้ทั้งนั้น แต่ถ้าอีกฝ่ายมีภูมิหลังมาจากครอบครัวที่ไม่ธรรมดาท่านอย่าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยจะดีกว่าขอรับ วางใจได้คนผู้นั้นเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเท่านั้น อย่างไรก็ตามตอนนี้ มีตระกูลจินหนุนหลังมันก็เลยออกจะลำบากนิดหน่อยนะ ที่วันนี้เข้ามาที่นี่ก็ไม่ใช่แค่เพื่อคุยกับเจ้าเท่านั้น แต่มาเพื่อแบ่งเบาความทุกข์ของเจ้าด้วย